สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาวุธเลเวล100ของ Assassin นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ คือ คุณสมบัติอะผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับแต่คือว่า ถ้าเราใส่ครบนะครับ เราจะได้ ASPD ตันที่193เลยนะครับรวม กดยาเร่งเขียวด้วยนะครับนี่นะครับเราต้องกดยาเร่งเขียวด้วยนะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะ นี่นะครับถอดให้ดูนะครับถอดให้หมดเลยนะฮะ ถอดให้หมดครับถอดให้หมดนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ทีละชิ้นกันเลยนะครับเราเริ่มจากใส่ costume ก่อนนะ นี่นะครับ183 184 187นะครับ และเดี๋ยวเรามาใส่ พวก ชุดกันบ้างนะครับ นี่นะครับค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับใส่หมวกก็เพิ่มมาอีกนะครับ แล้ว จุดเด่นนะครับของอาวุธเลเวล100คือ นี่นะครับได้บวก7มาด้วยแถมมี1สล็อตนะครับ แล้วก็ถ้าใส่เป็นเซตนะครับก็จะบวก ASPD ด้วย ไหนเอ่ยนี่นะครับบวกอีก2นะครับก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดยาเร่งเขียวนะครับแล้วก็ใส่เซตเนี้ยครบเซตเลย ได้ ASPD 193 แน่นอนครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ193เลยนะครับ แถมมีสล็อตด้วยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใส่งูดำได้ด้วยนะ นี่ครับเมื่อใส่ครบเป็นชุดนะครับทั้งเซตก็จะบวก ASPD อีก2นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดู NPC ที่รับอาวุธนะครับว่ารับตรงไหนนะ นี่นะครับตีรัวมากๆเลย เพียงแค่ กดยาเร่งนะครับเนี่ยนะครับมีแค่ยาเร่งเองนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะว่ารับ ตัวอาวุธบวก7เนี่ยรับที่ไหน เดินมาข้างล่างเลยนะครับนี่นะครับรับที่ NPC ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับรับที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้อาวุธ เลเวล100มานะครับแล้ว NPC ก็จะตีบวก7ให้เลย ก็ เงื่อนไขนะครับก็ต้องเลเวล100ก่อนนะครับถึงจะได้นะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับก็มี1สล็อตด้วย ผมว่าจะไปใส่การ์ดงูดำเนี่ย เนี่ยนะครับ แค่นี้ครับ แค่เงื่อนไขแค่เลเวล100เองครับ เราก็ได้อาวุธดีๆมาใส่ละแล้วก็ สามารถทำ ASPD ได้93เพียง193เพียงแค่เพื่อนๆกดแค่ยาเร่งเขียว สำหรับผมนะสไนสายหมานี่น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับ แต่แอดก็สนุกเช่นกันนะครับนี่นะครับ ตีรัวมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับความรัวครับ ลองถอดอาวุธนะครับ188เห็นไหมครับอาวุธอยู่ที่อาวุธเลยนะครับ อยู่ที่อาวุธเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเวลให้ถึงเลเวล100นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถไปขออาวุธที่ตัว NPC กลางพรได้เลยนะครับตัวที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ตีรัวมากๆเลยครับ นี่นะครับตีรัวมาก ตีรัวมากเลยนะครับน่า ถ้าใส่แบบ การ์ดงูดำไปด้วยผมว่าน่าจะโอเคเลยล่ะครับ เนี่ยนะครับ เร็วครับเร็วแล้วก็แรงด้วย รัวมากเลยครับเพื่อนๆดูครับ รัวมากเลยนะครับก็ใส่แค่ของฟรีนะครับของฟรีที่เขาแจกแค่นั้นเองครับแล้วก็กดเพียงแค่ยาเร่งนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับมีแค่นี้นะครับ เนี่ยนะครับมีแค่นี้นะครับ นี่โอเคครับก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็เพื่อนๆนะครับก็รีบปั้นให้เลเวล100นะครับ แล้วก็ ไปขอ อาวุธที่ NPC กลางพรได้เลยนะครับที่ผมพาไปเมื่อกี้ก็เดี๋ยวผมพาไปอีกรอบก็ได้ นี่นะครับคนนี้เขาก็ใส่ น่าจะใส่การ์ดงูดำไปแล้วแหละ เดี๋ยวผมถามเขาก่อนนะ ใส่งูดำยัง ผมว่าน่าจะใส่แล้วแหละแบบเนี้ย อ๋อกาต้าทองอยู่ เรากาต้าฟรีหรือยัง รัวมากเลยนะครับ กาตาฟรีครับ เราเอาบ้างครับ <laughs> โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมพาไปดู ที่รับอาวุธอีกรอบนึงแล้วกันนะ นี่นะครับ ที่รับอาวุธนะ เดี๋ยวผมพามาดู นี่นะครับ ที่ ตัวนี้เลยนะครับ NPC ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะ ผมจะวิ่งไปที่ไข่นะเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปไข่แป๊บนึง ขอไปตีอีกรอบครับ เร็วดีครับ สะใจ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ